สวัสดีค่ะ นีน่านวดไทย My Story นะคะ วันนี้ยังอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมาหมู่บ้านเพ็ญมาศบ้านแม่อยู่นะคะ ก็วันนี้เป็นวันแรกที่เมื่อวานนี้ได้ทราบข่าวว่าจังหวัดกระบี่เนี่ย จะมีการ กักตัว ประชาชนที่เดินทางออกจากพื้นที่ที่ในโซนสีแดง นะคะ นครราชสีมาก็เป็นจังหวัดหนึ่งที่ อยู่ในโซนสีแดงนะคะ ก็เลย คิดว่าจะต้อง อยู่ที่ นครราชสีมาโคราชนี่ไปสักระยะเวลาหนึ่ง อาจจะเป็น ถึงประมาณสิ้นเดือนเมษานะคะ ก็ก็ต้องรอดูอีกทีนะคะ เพราะว่า โควิด ในรอบนี้นี่ รวดเร็วทีเดียว ทุกจังหวัดในประเทศไทยมี ผู้ที่ติดโควิดเพิ่มขึ้นนะคะเพิ่มขึ้น แพร่กระจาย ไปอย่างเร็วมากนะคะ ก็เลยคิดว่าจะต้อง อันดับแรกก็ต้องป้องกันตัวเองนะคะ ทำร่างกายให้แข็งแรง ออกตากแดดในช่วงเช้า นะคะ มีการ เคลื่อนไหวร่างกายคือสร้าง สร้างภูมิต้านทานของตัวเองนะคะให้ ให้มากที่สุด ทุกคนนะคะตอนนี้ก็รักตัวกลัวตายกันหมดเลยนะคะ นีน่าก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ ก็โรคประจำตัวก็มีนะคะมีเบาหวานแล้วก็ เอ่อ คอเลสเตอรอลสูงนะคะก็ ไม่เป็นไรค่ะก็คือ คนเรามนุษย์ทุกคนก็ จะ มีโรคประจำตัวมีโรคกันทุกคนนะคะ แต่เมื่อ มีแล้วนะคะก็ ตั้งอยู่บนความไม่ประมาทนะคะไม่ว่าจะเป็น โรคอะไรนะคะ วันนี้ก็กลับจากใส่บาตรเมื่อเช้านะคะก็อุทิศส่วนกุศล ให้เจ้ากรรมนายเวรตลอดจน เอ่อ ก็ตาม ตามภาษา คนที่ เรียกว่าเรา คิดดี คิดบวกในเรื่องอะไรก็ตั้งจิตไปนะคะ ก็อาจจะเป็นความรู้สึกหลากหลายนะคะ ที่ว่าทราบข่าวว่า กระบี่จะมีการกักตัวหลังจากที่ ออกประกาศมาตอนแรกว่าจะไม่กักตัวบุคคลที่ไปจากพื้นที่ มีความเสี่ยงสูง พื้นที่สีแดงนะคะ แต่ในที่สุดก็ต้องมีการกักตัวนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ชีวิตต้องเดินต่อไปนะคะ ทุกท่านนะคะ ก็ จะอยากจะแชร์ ความรู้สึกนะคะที่ว่า เมื่อ ทราบข่าวว่า ต้องโดนกักตัว สิบสี่ วันถ้าไป ถ้ากลับไปจังหวัดกระบี่ก็ ความรู้สึกณเวลานั้นมันก็เหมือน จะว่าดีใจก็ไม่ใช่เสียใจก็ไม่ใช่แต่มันมันหม่นหมองค่ะ มีความรู้สึกว่า หดหู่ยังไงไม่ทราบเลย ถ้าต้องกลับไปแล้วต้องอยู่ใน ห้องเล็กๆร้านร้านนวดนะคะคือ ในระยะเวลาสิบสี่วันจะต้องอยู่ข้างใน เออ จะไปตลาดจะไปซื้อของยังไง หรือว่าจะต้องกินอยู่ยังไง ก็เลย ประการแรกมันก็ มัน มันมีอารมณ์ที่ หดหู่ขึ้นมานะคะ ชั่วชั่วระยะเวลาหนึ่งที่เป็น ก็เลยคิดว่าเออก็อยู่ อยู่ที่โคราชนี้ไปก่อนนะ อาจจะอยู่ถึงสิ้นเดือนหรือว่า สิบสี่วัน แล้วค่อยกลับไปกระบี่ก็ค่อยว่ากันว่าจะต้องยังไง แต่ ช่วงเวลาที่อยู่นะคะไม่ว่าจะเป็นใคร อยู่ที่ไหนมันก็ต้องมีการปรับตัวกันทุกคนนะคะ นีน่าก็เช่นเดียวกันนะคะ ก็พยายามที่ว่า จะออกกำลังกายทำร่างกายให้แข็งแรง เพราะว่าโรคโควิดนี่มันมันจะ บุคคลที่ อ่อนแอ เจ้าโรคนี้นะคะมันจะเข้าไปสู่ร่างกายได้ รวดเร็วที่สุดนะคะ ทำได้คือ ออกตากแดดกายบริหารควบคุมอาหาร ยังไงก็ อยากจะฝากถึงเพื่อนๆทุกท่านนะคะไม่ว่าจะเป็น uh, for everyone around the world นะคะ ขอให้ ได้เอ่อ ดูแลร่างกายให้แข็งแรงนะคะตรงนู้นจะเป็นคุณนายแม่กับคุณย่านะคะ อยู่ที่นครราชสีมา นีน่าก็อยู่ที่นี่แล้วค่ะสักพักหนึ่ง แม่ค่ะ คุณย่าก็มาให้อาหารแมวช่วงเช้าๆนะคะ อันนี้เป็นกิจวัตรประจำวันของพวกเราที่อยู่ที่นี่นะคะ แม่ บ๊ายบาย โย คุณนายแม่ค่ะ แม่ของนีน่าอยู่ที่โคราช เนี่ยค่ะ อายุเจ็ดสิบเก้านะคะ ก็ดูแข็งแรงนะคะ แต่ว่าข้างในก็มีโรคภัยประจำตัวก็เป็นเรื่องปกตินะคะ ส่วนคุณย่าก็นู่นละค่ะ แปดสิบกว่าแล้วค่ะ แต่คือทุกคนต่างจังหวัดนี่จะจะแข็งแรงกันทุกคนนะคะ โรคภัยเป็นเรื่องปกติที่มีนะคะ ไปไหนนะคะ ใส่แมส สองชั้นได้ก็ดี นะคะ มันล้างมือด้วยแอลกอฮอล์นะคะ เช้านี้ก็ขอมาสวัสดีทุกท่าน ใน ช่วงเวลาที่ทราบข่าวว่าจะต้องโดนกักตัวนะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ ชีวิตต้องดำเนินต่อไปนะคะ สู้ๆนะคะ ทุกท่าน สู้ๆนะคะ สวัสดีค่ะ ก็ขอบคุณนะคะที่ได้เข้ามา รับฟังกันติดตามกัน กดไลค์กดแชร์กดติดตามนีน่านวดไทย My Story นะคะ มีอะไรก็จะมาแชร์สู่กันฟังค่ะ สวัสดีค่ะ Take care yourself.